สั่งมาตัวที่แล้วคือใช้งานดีมาก รอบนี้คือสั่งมาอีกตัวตรงปกเหมือนเดิม กับไฟห้อยระย้าโซลาร์เซลล์ของ MODI รุ่นอัปเกรดใหม่ สายไฟเส้นใหญ่หนายาวถึง สิบ เมตร มาพร้อมกับหลอดไฟถึง ยี่สิบ หลอด รุ่นซูเปอร์ทนทานกันน้ำเข้าได้ และอุปกรณ์ติดตั้งมาภายในกล่องครบชุด ตัวแผงโซลาร์เซลล์จะเป็นรุ่นอัปเกรดใหม่ขนาด ยี่สิบห้า วัตต์ที่เก็บประจุพลังงานได้เร็วมากขึ้น มาพร้อมแบตเตอรี่ที่สามารถติดตั้งและแยกออกจากแผงโซลาร์เซลล์เปิดใช้งานหลอดไฟในตอนกลางวันได้ ความจุของแบตขนาดถึง สองหมื่น มิลลิแอมป์ในตัวแบตจะมีที่เสียบสายอยู่ สอง ที่สำหรับต่อสายไฟและชาร์จแบตจากแผงโซลาร์เซลล์ไฟเปิดปิดเองอัตโนมัติตอนฟ้ามืดหลอดไฟกันกระแทกได้ดีเพราะทำมาจากวัสดุ พี ซี ตัวแบตเตอรี่จะติดตั้งใต้แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้หรือจะติดตั้งแยกแผงแบบนี้เพื่อให้ง่ายต่อการเปิดปิดได้ทั้งสองแบบ เป็นรุ่น ไอ พี หกห้า ที่ป้องกันน้ำป้องกันฝนได้ไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่หรือไฟห้อยระย้าตัวแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งตรงที่โล่งแจ้งแสงสว่างทั้งวันชาร์จแบต ห้าถึงหก ชั่วโมงก็เต็มแล้ว ไฟห้อยระย้าตัวเดิมที่ผมสั่งมา นอกจากจะสวยงามแล้วคือยังให้ความสว่างแม้ในวันที่แดดไม่มียังให้ความสว่างได้ถึงเช้าเหมาะมากสำหรับใครที่ชอบไฟประดับให้ความสวยงาม ตกแต่งสวนปีใหม่คริสต์มาสปาร์ตี้หรือจะติดตั้งเปิดใช้งานแบบยาวๆก็ไม่ต้องเสียค่าไฟตลอดทั้งปี เอาจริงๆคือรุ่นนี้ถูกใจผมมากสายยาว สิบ เมตร มีหลอดไฟตั้ง ยี่สิบ หลอด และสินค้ายังมีรับประกันให้ด้วย ใครที่กำลังมองหาไฟห้อยระย้าไปประดับตกแต่ง ตัวนี้เหมาะเลยครับ แสงสีเหลือง warm สวยมาก ระบบเซ็นเซอร์ทำงานไฟติดเองอัตโนมัติ สวยงามและช่วยประหยัดค่าไฟได้ดีเลยแหละครับ พี่ๆท่านใดเห็นแล้วอยากจะได้ไปประดับตกแต่งสักตัวกับช่วงโปรจุกๆแบบนี้ เลือกดูสินค้าได้ที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายนะครับ